สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูเป็นรถเก๋งกันบ้างนะคะ เป็นแบรนด์มาสด้านะคะ ตัว หนึ่งจุดสาม นะคะ หนึ่งจุดสาม อี ปี สองพันยี่สิบ ตัว Skyactiv นะคะ ตัวนี้เป็นซีดาน สี่ ประตูนะคะ คุณลูกค้า ใหม่ๆเลยนะคะ สีแดงนะคะ สีเอกลักษณ์ของ Mazda นะคะ ตัวนี้นะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ราคาประหยัดด้วยนะคะ Mazda คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสน เอ้ย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนด้วยนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ เดี๋ยวพาดูชมหน้าน้องคันนี้นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเลขทะเบียนก็สวยนะคะคันนี้ เดี๋ยว พาลูกค้าดูรอบคันนะคะ ตัวนี้ได้เป็นยางดันลอปนะคะ แม็กอลอยเดิมโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มือเปิด สีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ คุณลูกค้า เซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ นี่เบาะเป็นเบาะ เบาะผ้านะคะ คุณลูกค้า เบาะผ้าใหม่ๆเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ คันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ด้วยนะคะ หกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่าหารถเก๋งใช้งานอยู่ สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ